สวัสดีครับคลิปนี้ครับจะมาแนะนำนะครับ การ dump เสียงนะครับของ Korg x5d นะครับ
เฮ้ย มันก็รู้แล้วมันแตก
มันจะมีอยู่2โปรแกรมนะครับ ที่ผม ใช้บ่อยนะครับ ตัวแรกนี่ก็จะเป็น Cakewalk 9นะครับ Cakewalk Pro Audio 9นะครับนี้ปึ๊บ เราก็เสียบสาย MIDI นะครับเข้าคอมนะครับอันนี้เราเป็น new เลยนะ new project ก่อน อันนี้ผมต่อไว้แล้วนะครับ สาย MIDI ก็เป็นตัวนี้ครับ นี่เสียบเข้า แล้วก็เสียบเข้าที่เครื่องนะครับ นี่นะครับ เราก็เปิด หาได้ครับ เอา new ใหม่นะครับnew normal โอเคปึ๊บอันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับว่าพวกนี้มันไม่ได้ใช้นะ ใช้ทำเพลง เข้าไปที่ view นะครับมาหาคำว่า SYX นะครับ ปึ๊บ เข้ามาตรงนี้นะครับ กด ลูกศรสีแดงชี้ลงนะครับ มันจะบอกว่า receive bank คือจะรับโค้ดรับ ไฟล์ dump จากเครื่องนะครับ แล้วก็เลือก dump start your start dump on instrument คือเราเป็นคนสั่ง dump นะครับ เราก็กดโอเคเลยนะครับ ตัวนี้มันจะยังไม่วิ่งนะครับเราต้องสั่ง dump มาจากตัวเครื่องนะครับ ปุ๊บ มาดูที่ตัวเครื่องนะครับ โอ้มัน ดูเห็นไหม เราก็กดมาที่ตัวนี้นะครับ ตัว เมนูนะครับหน้า Master Tune ตัวกลางนะครับปุ่มกลางซะก่อนนะครับ เห็นหน้าจอ เราก็เลือกเลื่อนเพจนะครับเพจไป เพจขวานะ กดไปที่หน้า นี่ครับหน้า 04A ครับ MIDI dump ให้เลื่อนขึ้นเป็น all โปรแกรมนะครับคือไฟล์ทุกอย่างจะ dump ไปหรือใครอยากเอาแค่โปรแกรม หรือ combine หรืออะไรเนี่ยครับโปรแกรม combine multi แล้วก็ พวกนี้พอคิดแต่ว่าผมเอาหมดก็คือ all นะครับ เลื่อนขวามานะครับ ปึ๊บ จากนั้นน่ะให้กดตัวนี้ครับขึ้นบน พอกดปั๊บแล้วมันหน้าจอจะวิ่งนะครับเดี๋ยวผมกด เครื่องบนปุ๊บ หน้าจอนะครับตัวนี้ อันนี้คือไฟล์ มันจะรับมาจากตัวเครื่องคีย์บอร์ดนะครับ เสร็จแล้ว อันนี้ขึ้น complete นะครับ ตัวนี้ก็จะหยุดวิ่ง เราแค่กดโอเคนะครับ ปึ๊บ แต่ตัวนี้มันจะเปิดดูอะไรไม่ได้นะครับ มันเป็นแค่ไฟล์ ที่เรา dump มาจากที่เราแต่งไว้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการเซฟ กดรูปแผ่นดิสนะครับ ครับ จะเซฟไว้ที่ไหนเซฟไว้เดสก์ท็อปสมมตินะครับผมจะเก็บไว้ที่เดสก์ท็อป เราก็เขียนชื่อนะครับ ชื่อไฟล์ ของเรานะครับ x5d x5d
ราคาถูก
เอา
เออ
e
เออ
ของผมนะครับ ปุ๊บเขากด เซฟปุ๊บนะครับ
ไม่บอกถ่ายคลิปอยู่
ที่ได้ไฟล์มาก็จะเป็นตัวนี้นะครับเนี่ยไฟล์ ตัวนี้ก็คือไฟล์ dump มันนะครับ x5d กระดำ .syx นะครับ ตัวนี้นะครับ dump มาตัวนี้เราก็ เก็บไว้ได้ที่ไหนก็ได้กันในคอมในไดรฟ์ในอะไร Google แล้วแต่ครับจะส่งให้เพื่อนหรือจะขายอะไรก็ ทำตามขั้นตอนนี้นะครับ สำหรับการยิงนั้นติดต่อรอดูคลิปต่อไปนะครับ